ครับผมและวันนี้เราก็ได้มายืนอยู่ที่บ้านยางอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ ซึ่งในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ เราได้ทราบมาว่ามีภูมิปราชญ์ท่านหนึ่งที่มีความรู้ มากๆนะครับ ความรู้ด้านอะไรครับ
ด้านพลังงานทดแทนค่ะเบน
ครับผมพลังงานทดแทน เอ็น จี วี นะครับผมและภูมิปราชญ์ท่านนี้ก็ได้มีแนวคิดที่จะนำทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ มาประยุกต์ใช้ในด้านพลังงานทดแทนให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับผม
ส่วนกรรมวิธีในการผลิตพลังงานทดแทนจะเป็นอย่างไรกันนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ครับผมไปและในตอนนี้ผมก็ได้มายืนอยู่ที่โรงหมักแก๊สนะครับ
ชมกันเลยครับ
เราก็จะไปพบกับท่านอาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ ครับนี่ก็คือภูมิปราชญ์นะครับ ท่านอาจารย์อธิศพัฒน์ วรรณสุทธิ์นะครับ คือ
เป็นปราชญ์ชาวบ้าน
อยากครับผมอาจารย์เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ
ครับ
คือพวกผมอยากให้อาจารย์อธิบายขั้นตอนในการผลิต ก๊าซ
นะครับตัวหัวใจสำคัญของการหมักตัวนี้ก็คือตัวจุลินทรีย์
แก๊ส เอ็นจีวีครับ ครับ
ครับที่จะทำจุลินทรีย์ที่หมักตัวนี้ก็คือจุลินทรีย์จากหน่อกล้วย โดยใช้หน่อกล้วยมาหมักทำให้เป็นจุลินทรีย์แล้วเราก็มาผสมลงไปในเศษอาหารเศษวัตวัตถุดิบต่างๆที่เราจะทำให้เกิดแก๊สโดยตัวนี้เป็นถัง ใส่เข้าไปที่ ที่
คือตรงนี้เราต้องสับสับ
สับสับเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อให้มันย่อยสลายให้มันย่อยสลายเป็นชิ้นเล็กๆให้มันจะได้ย่อยสลายง่ายนะครับเราสับแล้วก็เติมเติมเศษอาหารไปที่ท่อตัวนี้นะครับและตัวนี้เป็นตัวที่คนนะครับตัวที่คนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายว่าแก๊สมันทำไมถึงไม่ออกทั้งสองอันนี้นะครับ
สับเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวนี้ก็จะมาออกที่นี่แก๊สก็จะมาออกที่นี่ครับแก๊สก็จะมาออกที่นี่ครับ
ตัว ครับผม ตรงนี้เป็นตัวคน
อ่าตัวที่ทำให้ขยะนะครับที่เราจะใส่ขยะลงไปเนี่ยหรือว่าใส่เศษอาหารลงไปหรือว่าเศษมันลงไปตรงช่องนู้นนะครับท่อตัวนี้มันจะลึกลงไปถึงข้างล่างนะครับท่อตัวนี้มันจะยาวลงไปถึงตรงนี้เลยครับเมื่อมันอยู่นี่มันก็จะอยู่ใต้น้ำนะครับแก๊สนี่มันจะอยู่แค่ช่วงข้างบนนี้นะครับแก๊สจะอยู่ช่วงข้างบนนี้ตัวนี้ก็จะไปอยู่ใต้น้ำไอ้ตัวคนนี่ก็เหมือนกันท่อตัวนี้ก็จะยาวลงไปอยู่ใต้น้ำครับที่ที่มีตัวคนนี่มันจะเกิดการย่อยสลายได้ทั่วถึงนะครับเมื่อเราเราเติมเศษอาหารเติมจุลินทรีย์ลงไปในนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็หมุนมันก็จะเกิดแก๊ส
ถึงข้างล่าง
เกิดแก๊สตัวนี้แก๊สตัวนี้ก็จะถูกถูกดันถูกดันมาที่ท่อตัวนี้นะครับมาสู่ถังนี้ถังนี้เราจะคว่ำไว้ในน้ำเฉยๆนะครับ ตราบที่มันยังไม่มีน้ำไอ้ยังไม่มีแก๊สมันก็จะจมอยู่นะครับ
ครับผม
เมื่อมันเกิดแก๊สเนี่ยแก๊สมีเทนมีน้ำหนักเบาใช่ไหมครับแก๊สซัลเฟอร์มีน้ำหนักมากละลายในน้ำไม่ติดไฟมันก็ถูกละลายอยู่ในนี้
ครับ
แล้วก็เจอจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยกินแก๊สซัลเฟอร์ให้กลายเป็นกรดฮิวมิก กรดฮิวมิกก็คือฮิวมัส แล้วก็ไปสามารถที่จะเอาส่วนที่เหลือจากตรงนี้ไปรดต้นไม้ให้งามได้นะครับก็คืออาหารของพืชอันนั้นส่วนที่เราได้อีกต่อหนึ่งนะครับอีกต่อหนึ่งแล้วก็แก๊สแก๊สมีเทนที่มันติดไฟเนี่ยมันจะลอยมันจะลอยขึ้นมาเนี่ย
เป็นฮิวมัส ครับผม
เมื่อลอยแล้วก็เอาแก๊สตัวเนี้ยไปใช้หุงต้มทีนี้มันถังนี้มันใหญ่มันเกิดแก๊สเยอะใช้ใบเดียวไม่พอก็เลยต่อสี่ใบนะครับมันก็ลอยตอนนี้มันก็ลอยหมดแล้วนะครับแล้วก็สามารถเอาแก๊สตัวนี้ไปใช้ใช้งานได้อันที่หนึ่งก็คือเราจะไปใช้โดยตรงเลยก็ได้อันนี้ไปต่อเข้าเตาแก๊สเลยก็ได้
แล้วอาจารย์ได้ปิดไว้ไหมครับตรงนี้
ตัวนี้ปิดแล้วมันมันเต็มตัวนี้เดี๋ยวมันจะล้น เรายังไม่ได้เติมขยะตรงนี้ถ้าเติมแล้วพอพอเราไปใส่ตรงนี้นะครับ
เหมือนไม่ได้เติม
เราก็สามารถที่จะเอาแก๊สตัวนี้ต่อเข้าเตาแล้วก็ติดไฟได้เลย
โอ้ใช่เห็นเลย นี่
นี่ก็จะไปใช้หุงต้มได้เลย
แล้วทำให้กระทะอะไรดำไหมครับแก๊ส
อ่าตัวนี้ถ้าเป็นแก๊สถ้าเราไปใช้อย่างนี้ดำหม้อดำกระทะดำเพราะว่ามันยังเผาไหม้ไม่หมด
ครับผม
ครับเผาไหม้ไม่หมดครับ
มันยังเผาไหม้ไม่หมด
เผาไหม้ไม่หมด
คือ
ทีนี้เราก็คิดต่อต่อยอดไปว่าทำยังไงไม่ให้ให้มันแรงให้มันแรงแล้วก็แล้วก็เหมือนกับแก๊สซันเหมือนแก๊สหุงต้มเลยให้มัน
อืมต้ม
ครับผม
แรงเหมือนแก๊สหุงต้มเลยนะครับ เราก็ทำการควบแน่น ทำควบแน่นควบแน่นตะกี้บอกว่ามันจะมีแก๊สอีกตัวที่เกิดใช่ไหมครับ
ควบแน่น ครับผม
ก็คือซัลเฟอร์ซัลเฟอร์ที่เกิดเรื่องมลภาวะ
ค่ะซัลเฟอร์แก๊ส มลภาวะ
มลภาวะ อ่าเมื่อเรา จะอัดลงถังเราก็ต้องกรองซัลเฟอร์ออกนะครับตัวที่กรองซัลเฟอร์ตัวนี้ก็คิดขึ้นมาเองคิดขึ้นมาเองนะครับเรารู้แล้วว่าซัลเฟอร์เนี่ยมันละลายในน้ำนะครับไม่ติดไฟส่วนหนึ่งมันจะถูกละลายในน้ำแล้วก็เจอจุลินทรีย์หน่อกล้วยกินไป
ครับ
มันอาจจะมีหลงเหลือมาอยู่กับแก๊สนี้ใช่ไหมครับอาจจะติดมากับแก๊ส
เราก็กรอง ครับผม
แล้วก็ทำการ ดัก ดักตัวซัลเฟอร์ตัวที่ดักซัลเฟอร์ก็คือ ใยเหล็ก
ใยเหล็ก
ใยเหล็กใยเหล็กพวกฝอยขัดหม้ออะไรเงี้ยครับ
ครับผม
เอามาใส่ในท่อตัวนี้ให้แก๊สมันวิ่งผ่าน วิ่งผ่านใยเหล็กพอแก๊สมันวิ่งผ่านใยเหล็กเนี่ยไอตัวซัลเฟอร์จะถูกใยเหล็กเนี่ยจับเอาไว้
ครับ
มันก็มาทำให้ใยเหล็กเนี่ยเป็นสนิม
ครับ
พอนานๆเข้าเราก็เปลี่ยนใยเหล็กทิ้งไปตัวซัลเฟอร์มันก็ไม่หลุดไปตรงนี้นะครับเราก็เอาตัวนี้มาอัดเข้าลงถังหุงต้มแบบนี้ โดยมีตัวแว็กแก๊สตอนนี้เสียดายว่าวันนี้ไอตัวแว็กแก๊สบางชิ้นเอาไปกำลังจะสร้างใหม่อีกนะครับผมสร้างมากี่ตัวกี่ตัวลูกศิษย์มาดูขอซื้อต่อขายไปครับเขาเขาเขาก็ตัวแว็กแก๊สก็คือเราจะดูดแก๊สที่เราได้เนี่ยโดยผ่านตัวกรองแล้วเนี่ยอัดเข้าไปลงในถังนี้พอเราอัดเข้าไปลงในถังปั๊บแก๊สที่เราได้นะครับมันก็จะเป็น เอ็น จี วี เลย
ครับ
เราก็จะได้แก๊ส เอ็น จี วี เลยนะครับก็ยัง เอ็น จี วี ก็ยังเป็นแก๊สอยู่
ครับ
นะข้อเสียของตัวนี้ก็คือ เอ็น จี วี เนี่ยมันมีน้ำหนักเบา นั้นโมเลกุลมันมันใหญ่มันใหญ่มันก็จะเปลืองเนื้อที่ในการบรรจุ
ครับ
นะครับถ้า แอล พี จี เนี่ยมันโมเลกุลมันเล็กมันเป็นน้ำนะครับมันก็จะ
เป็นน้ำ
ไม่เปลืองเนื้อที่ในการบรรจุนะครับ
คือเราจะอัดได้น้อย
อัด อัดได้อ่าไม่เยอะได้ประมาณนะก็เราก็จะได้ประมาณสักเศษ
ครับผม
เศษหนึ่งส่วนสามเศษหนึ่งส่วนสี่ของถังหุงต้มเท่านั้นนะครับที่เราจะได้พออัดลงถังเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักถังที่เบานะครับแต่พลังงานที่เราได้เนี่ยเป็น เอ็น จี วี เนี่ยการเผาไหม้มันจะหมดจดเลย
ครับ
ฉะนั้นเผาไหม้มันหมดจดปั๊บเราไปเอาไปหุงต้มไปอะไรเนี่ยมันก็จะมันก็จะมันก็จะ ลุกไหม้หมดเลย
ครับ
โดยที่ทำให้หม้อเราไม่ดำทีนี้แค่นั้นผมยังไม่สะใจผมก็เลยเอาแก๊สที่เราทำได้เนี่ยไปใส่กับเครื่องยนต์
ครับผม ครับ
ถึงว่าว่าอยากชวนขึ้นไปดูข้างบน
ที่ที่ครับผมที่ที่อยู่ข้างบน
อ่าครับตัวข้างบนตัวนั้นก็คือเราเอาแก๊สที่ที่เราเราทำได้เนี่ยอัดใส่ถังแล้วก็ขึ้นไปใช้ปั่นเครื่องยนต์ปั่นไฟฟ้าใช้ พอปั่นไฟฟ้าเราได้ไฟฟ้าแล้วก็เอาไฟฟ้านั้นไปปั่นมอเตอร์สูบน้ำเข้านาเอยรดต้นไม้เอยทำสปริงเกอร์อะไรต่างๆได้หน่อกล้วยเนี่ยจะใช้หน่อกล้วยสามกิโลกากน้ำตาลหนึ่งกิโลหมักไว้เจ็ดวันนะครับเราก็ได้จุลินทรีย์หน่อกล้วยซึ่งเป็นหัวเชื้อ
วิธีทำจุลินทรีย์
ถ้าเราต้องการให้เยอะเราก็ทำการขยายโดยการเอาหัวเชื้อที่เราทำได้เนี่ยหนึ่งลิตรนะครับผสมน้ำสองผสมน้ำหนึ่งร้อยลิตร แต่ตัวนี้เราขยายแล้ว ผสมน้ำร้อยลิตรแล้วก็ใส่ต้นกล้วยไปอีกหกสิบกิโล ใส่ยาคูไปอีกหนึ่งขวดใส่กากน้ำตาลไปยี่สิบกิโลแล้วก็ใส่ข้าวหมากไปอีกหนึ่งก้อน แล้วก็หมักไว้เจ็ดวันเราก็ได้จุลินทรีย์หน่อกล้วยแล้วครับ ตัวนี้จะไม่เหม็นนะครับจะหอมแล้วก็ได้จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ
ผม
แล้วก็เอาจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยซึ่งประสิทธิภาพเนี่ยเท่ากับหัวเชื้อแต่เราได้ปริมาณที่เยอะกว่านะครับเราก็ใช้ในในการหมักแก๊สในการหมักปุ๋ยนะครับในการใส่ย่อยสลายตัวนี้เอาไปฉีดหญ้าตายนะครับ ไปฉีดหญ้าหญ้า
โคตร
จุลินทรีย์หน่อ
ตายครับ
ดีเลย
กล้วย
เพราะว่ามันไปทำให้เซลล์ของพืชขยายตัว
ครับ
นะครับแล้วเกิดการย่อยสลายเกิดการย่อยสลายนึกว่าไปฉีดเราเอาไปใส่นู่นมันย่อยสลายอินทรีย์วัตถุใช่ไหมครับแล้วกลายเป็นแก๊สนะครับถ้าเกิดเราเอานี้เข้มข้นไปฉีดไปฉีดพวกหญ้าสีเขียวๆนะครับ
ตาย
หญ้ามันดูดเข้าไปมันก็คิดว่าเป็นน้ำครับเซลล์มันขยายมากๆมันก็ตายนะครับอันนี้คือทำให้พืชขยายตัวเซลล์ขยายตัวได้เร็วแต่
เซลล์มันเบ่งจนตาย
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเราให้ในอัตราที่เหมาะสมล่ะก็คือให้แต่น้อยนะครับอย่างเช่นอัตราส่วนหนึ่งต่อห้าร้อยเราให้ทางดินหรือว่าหนึ่งต่อพันเราฉีดทางใบพืชมันก็จะเจริญเติบโตได้เร็วเพราะเซลล์มันขยายได้เร็ว
อย่างนี้ อ๋อ มีคุณอนันต์ก็ย่อมมีโทษอนันต์
แล้ว แล้วแล้วแล้วยังได้สารอาหารตัวอื่นๆซึ่งต้นกล้วยเนี่ยมันจะสะสมสารอาหารต่างๆอย่างมีเซลลูโลสมีกลูโคสมีสารอาหารมี เอ็น พี เค อยู่ในต้นกล้วยหมดเลยนะครับก็ได้สารอาหารต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดเราไปฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยเอาไปฉีดหรือไปย่อยตรงนี้เราได้สองต่อนะครับการทำแก๊ส เอ็น จี วี หนึ่งนอกจากเราจะได้แก๊สแล้วเราได้กำจัดขยะ
ใช่
เราได้ปุ๋ยนะครับเราได้ปุ๋ยอีกได้กำจัดขยะอีกได้ปุ๋ยอีกได้แก๊สอีกนะครับเราสามารถที่จะอัดลงถังได้แล้ว แล้วก็ สามารถที่จะหิ้วไปใช้บ้านไหนก็ได้ในชุมชนนะครับเพราะว่าเรายังมีกฎหมายเรื่องของควบคุมเรื่องพลังงานอยู่เราไม่สามารถที่จะอัดแก๊สเนี่ยตัวเนี้ยไปขายได้แต่อย่างบ้านเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นพม่าเป็นลาวเขาสามารถที่จะทำได้ทางฝั่งนู้นเขาก็ได้เข้ามาเรียนที่นี่แล้ว แล้วเขาก็พัฒนาอัดลงถังแล้วก็ขายของเขาได้แล้วแต่ของคนไทยยังมีเรื่องของกฎหมายควบคุมอยู่นะครับอันที่สองเมื่อเราได้แก๊สตัวนี้แล้วเนี่ยเรามาทำพลังงานทดแทนก็คือมาปั่นไฟฟ้าใช้ เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าโดยที่ใช้พลังงานสะอาดหรือว่าขยะที่มันเหลือใช้มาทำไฟฟ้าอันนี้สามารถที่จะทำในชุมชนได้นะครับถ้าในหมู่บ้านเนี่ยถ้ารวมกันจริงๆนะครับหมู่บ้านสมมติหมู่บ้านนี้มีอยู่ประมาณสองร้อยครัวเรือนประมาณสองร้อยครัวแต่ละครัวเรือนมีขยะแค่วันละชามบ้านละชามเอามาทิ้งในที่เดียวกันแล้วก็เกิดแก๊สพอเกิดแก๊สปั๊บเอาแก๊สตัวเนี้ยปั่นไฟฟ้าใช้เราไม่ต้องซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเลยนั้นแต่ละบ้านแต่บ้านอย่างน้อยเนี่ยเฉลี่ยเสียค่าไฟอย่างน้อยบ้านละหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนครับสองร้อยครัวเรือนเป็นเงินเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ ก็จะประหยัดเงินไปได้เดือนหนึ่งเป็นแสนๆต่อหมู่บ้านครับนะครับบางหมู่บ้านก็ได้เป็นล้านนะครับเราก็สามารถที่จะต่อยอดตรงนี้ได้แล้วก็ป้อน ถ้าเราผลิตเหลือ เราสามารถที่ขายไฟฟ้าที่ของเราที่ผลิตเหลือเนี่ยขายคืนให้กับการไฟฟ้าได้
อืมครับผมก็ วันนี้นะครับเรามาก็ได้ความรู้มากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องก๊าซ เอ็น จี วี หรือว่าเกษตรอินทรีย์หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับวิชาชีพที่อาจารย์จบมานะครับ ครับผม
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มากๆนะคะที่มาให้ความรู้ให้คำแนะนำแก่พวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตัดแล้วกูเรียนสาวนะ
เออก็หันเรื่องเงินบอกว่าหาตัวเอานี่แหละออกข้างนอก มันจะหลุดไหม
อ่ารุด
ใกล้แล้วเหอะ
ใจละใจละจะไปความแปล
เออ โอเค ไม่ทำอะไร กูเปียกไม่พอไง
อุ้ยกูมาเท่ที่สร้างเนี่ย
กูเปียกไม่พอไง
ฝนตกฝนตกแรงมากครับไปไหนไม่ได้เลย
อุปสรรคในการทำวิจัย
อุปสรรค
เนี่ย
อุปสรรคการวิจัย
อุปสรรคเยอะมาก
ปัญหาอุปสรรคเยอะมากครับ
เรื่องการวิจัยเนี่ยเกิดเพิ่มสิบนตกเนาะ
เนื่องจากมันอยู่ในฤดูฝนครับ ใจครับ โทรศัพท์เราอยู่ที่ข้างใน
เป็นไงครับพานุวัฒน์ครับเป็นไงครับ
อิ่มมากเลยครับ
บริแสนครับเป็นไงครับ
อุปสรรคมีไว้พุ่งชนเป้าคนไว้ลูบคลำครับ
และวันนี้เราก็ได้มายืนอยู่ที่บ้านยางอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ ซึ่งในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ เราได้ทราบมาว่ามีภูมิปราชญ์ท่านหนึ่งที่มีความรู้ มากๆนะครับ ความรู้ด้านอะไรครับ
ด้านพลังงานทดแทนค่ะเบน
ครับผมพลังงานทดแทน เอ็น จี วี นะครับ พอก่อนเดี๋ยวสิต่อ
ใช่
ครับผมภูมิปราชญ์ผู้นี้ท่านจึงมีแนวคิดที่จะนำทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ มาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในด้านทรัพยากร เออ
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปลันลาตามประสาคนโสด หนุ่มคนไหนอาจ้องจะขอเบอร์ เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธ เล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษ เดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ เต้นให้ฮานอราตรีนี้หน้าเวทีละถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกันขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้